สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกตามเคยนะคะ คลิปนี้แค่เลจะพาเพื่อนๆมาทำผัดวุ้นเส้นใส่ไข่และผัก วิธีทำง่ายๆนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ แค่เลก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ ก็จะมีผักคะน้านะคะ แล้วก็ผักกาดขาวค่ะ ในส่วนของผักนี้เพื่อนๆสามารถใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ ใครชอบผักอะไรนะคะ สามารถหามาใส่ได้นะคะ ตามด้วยแครอทค่ะ แครอทแคเลใช้ทั้งหมดหนึ่งหัวนะคะ หั่นเป็นชิ้นแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศอย่าหั่นให้ชิ้นเล็กเกินนะคะเพื่อนๆ เพราะเดี๋ยวเวลาเรานำไปผัดเขาจะเละนะคะ ลูกหนึ่งหั่นสองซี่ค่ะ ตามด้วยพริกหวานสีเหลืองนะคะ พริกหวานสีแดงค่ะ แล้วก็พริกหวานสีเขียวค่ะ เดี๋ยวเราจะนำวุ้นเส้นนะคะไปแช่น้ำก่อนนะคะ แช่น้ำทั้งหมดสิบนาทีค่ะ วุ้นเส้นนะคะ แค่เลใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมค่ะเพื่อนๆ เมื่อเขานิ่มแล้วนะคะ ให้ใช้กรรไกรตัดแบบนี้นะคะ ตัดเส้นเขาแบบนี้เลยค่ะ เมื่อเวลาเรานำไปผัดนะคะ เส้นเขาจะได้ไม่ยาวเกินค่ะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ ใช้ทั้งหมดหนึ่งช้อนนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ทั้งหมดสามช้อนค่ะ ซอสหอยนางรมสองช้อนค่ะ ซีอิ๊วดำนะคะ สองช้อนชาค่ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อน ผงปรุงรสรสดีหนึ่งช้อนค่ะ น้ำมันพืชสำหรับผัดสองช้อน และก็ตามด้วยไข่ไก่นะคะ ทั้งหมดสี่ฟองค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะคะ หลังจากน้ำมันเริ่มเดือดนะคะ ให้เพื่อนๆใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอมเลยค่ะ เมื่อกระเทียมเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตอกไข่ใส่ลงไปค่ะ ไข่ใช้ทั้งหมดสี่ฟองนะคะ ถ้าใครจะใช้มากกว่านั้นก็ได้นะคะเพื่อนๆ เมื่อตอกไข่ใส่ลงไปแล้วนะคะ อย่าเพิ่งคนนะคะเพื่อนๆ รอให้ครบหนึ่งนาทีให้ไข่เขาเซตตัวก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็คนได้เลยค่ะ เมื่อไข่เราสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะใส่ผักคะน้าลงไปค่ะ ตามด้วยผักกาดขาวค่ะ แครอทค่ะ และก็ตามด้วยพริกหวานสามสีค่ะ หลังจากนั้นก็ผัดให้ผักของเราสุกเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถเติมน้ำเปล่าได้นิดหน่อยนะคะ ตามด้วยมะเขือเทศค่ะ แล้วก็วุ้นเส้นนะคะที่เราแช่น้ำไว้นะคะ ใส่ลงไปผัดเลยค่ะเพื่อนๆ ผัดไปเรื่อยๆค่อยๆคนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันนะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ผงปรุงรสรสดีค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำนะคะ สองช้อนชานะคะ ใส่เพื่อให้เส้นของเรามีสีสันนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นก็ผัดเรื่อยๆค่ะ ผัดให้เส้นของเราสุกนะคะ ไฟในการผัดให้เพื่อนๆใช้ไฟกลางนะคะ และนี่ค่ะ ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่และผักของเราเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ น่าทานมากเลยค่ะ เป็นไงคะเพื่อนๆ วิธีทำง่ายไหมคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ แค่เล็กก็ฝากเพื่อนๆ ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แค่เล็กขอตัวไปกินผัดวุ้นเส้นก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามนะคะ